นอกจากการที่เราออกกำลังกายใช้แรงต้านแล้วนะคะ การทานโปรตีนให้ถึงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะดาวแนะนำนะคะ ดื่มโปรตีนกิฟฟารีน Vegan Multi Plant Protein ค่ะ ซึ่งของเขาเนี่ยเป็นโปรตีนที่ทำมาจากถั่วเหลืองและถั่วลันเตานะคะ และมีการผสมแคลเซียมและวิตามินดีเข้าไปด้วยค่ะ เป็นวิธีที่เราสามารถได้โปรตีนง่ายๆจากธรรมชาติเลยนะคะ และสำหรับใครที่ทานวีแกนมังสวิรัตินะคะ หรือแพ้นมวัวเนี่ยก็สามารถทานได้เช่นกันค่ะ เหมาะกับคนที่ต้องการ lean ไขมันสร้างกล้ามเนื้อนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่เราออกกำลังกายวันนี้นะคะ เราก็สามารถทานเสริมได้เลย เดี๋ยววันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปออกกำลังกายกันเลยนะคะ หลังออกกำลังกายเหนื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมเสริมโปรตีนด้วยกิฟฟารีน Vegan Multi Plant Protein ค่ะ มีกรดอะมิโนครบถ้วนนะคะ ที่มาจากพืชค่ะ อร่อยดื่มง่ายนะคะ และจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเขาเป็น isolate โปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองค่ะนำเข้าจากอเมริกานะคะ สกัดเข้มข้นเลย ดึงไขมันแล้วก็น้ำตาลออกค่ะทำให้ตัวนี้เนี่ยต่างจากน้ำเต้าหู้นะคะ และมีโปรตีนสกัดจากถั่วลันเตาสีทองนำเข้าจากฝรั่งเศสนะคะ และมีโปรตีนถึง สิบเอ็ด กรัมต่อซองค่ะ มี บี ซี เอ เอ เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิกรัมต่อซองนะคะ รวมทั้งยังมีแคลเซียมและวิตามินดีสูงอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขาไม่มีไขมันและคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ และสารให้ความหวานนะคะ ของเขาเนี่ยจะมาจากซูคราโลสและเอริทริทอลนะคะ ก็คือไม่ใช้น้ำตาลเลย และสำหรับใครนะคะที่ทานวีแกนนะคะเจ หรือว่าผู้ที่แพ้แลคโตสเนี่ยก็สามารถทานได้เช่นเดียวกันค่ะ และพลังงานต่ำมากๆเลยนะคะ ในหนึ่งซองเนี่ยให้พลังงานแค่ ห้าสิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้นค่ะ คือเราสามารถกินได้แบบไม่ต้องกลัวอ้วนเลย วิธีทานหลังออกกำลังกายนะคะ เราสามารถชงกับน้ำอุ่น น้ำอุณหภูมิห้อง หรือ shake กับน้ำเย็นได้หมดเลยค่ะ และรสชาติเนี่ยทานง่ายมากๆเลย ในหนึ่งกล่องเนี่ยเขาจะมี สามสิบ ซองนะคะ บรรจุซองละ สิบหก กรัมค่ะ ราคาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สั่งซื้อได้ที่นักธุรกิจกิฟฟารีนที่ ไลน์ แอท กิฟฟารีนไทยแลนด์นะคะ หรือโทร หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่ Shopee Lazada หรือดูข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมเนี่ยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กิฟฟารีน ดอท คอม สแลช วีแกนโปรตีน ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ดาวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ